Thairubik Solve your cube, Solve your life.
วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีเล่นรูบิกแบบ blindfold นะครับ หรือวิธีการเล่นรูบิกแบบปิดตานั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เราจะมา ทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าสูตร blindfold เนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าในการที่เรา มั่วรูบิกนะครับหรือการคละลูกรูบิกเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันคือการสลับแล้วก็คือการพลิกของชิ้นส่วนของรูบิกต่างๆนะครับทั้งชิ้นมุมแล้วก็ชิ้นขอบนะครับผมโดยที่ชิ้นมุมเนี่ยจะสลับที่กับชิ้นมุมกันเองนะครับแล้วก็ชิ้นขอบก็จะสลับที่กับชิ้นขอบกันเองจะไม่มีทางที่ชิ้นขอบสลับกับชิ้นมุมหรือชิ้นมุมสลับกับชิ้นขอบก็ไม่มีนะครับชิ้นมุมจะสลับกับชิ้นมุมชิ้นขอบก็จะสลับกับชิ้นขอบนอกจากสลับแล้วมันก็จะมีการพลิกของชิ้นขอบด้วยอย่างเช่นแบบนี้นะครับประมาณว่าสีขาวเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องสีขาวจะต้องอยู่ตรงสีส้มตรงนี้นะครับผมแต่มันเกิดการพลิกทำให้สีขาวมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับมันเกิดการพลิกนะครับผม อันนี้ก็คือ คำอธิบายการมั่วของรูบิกนะครับทีนี้เนี่ยในเมื่อการมั่วของรูบิกคือการสลับที่ของชิ้นส่วนต่างๆนะครับ การแก้รูบิกอีกวิธีหนึ่งนอกจาก CFOP หรือ Rule หรือ Beginner เนี่ยก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ blindfold นี่เองนะครับซึ่ง blindfold เนี่ยก็คือ การทำให้ ชิ้นส่วนของรูบิกที่เกิดการสลับที่กันเนี่ยกลับไปที่เดิมกลับไปในตำแหน่งที่ถูกต้อง นั่นคือ blindfold นะครับผมก็พอรู้จักที่มาที่ไปของ blindfold กันแล้วเดี๋ยว เราจะ มาดูขั้นตอนของมันกันนะครับว่ามีกี่ขั้นตอนนะครับผมแต่ขอย้ำก่อนว่าในคลิปนี้เราจะยังไม่เจาะลึก ผมแค่อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพรวมของ blindfold ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะฝึกวิธีการเล่นในคลิปถัดไปนะครับผมก็ไม่ต้องเม้นมาว่าไม่เข้าใจหรืออะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ภาพรวมนะครับยังไม่ใช่วิธียังไม่ใช่การสอนนะครับผมเป็นแค่ภาพรวมคืออยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับผมสูตร blindfold นั้นหรือวิธีการเล่นแบบ blindfold นั้นก็มี3ขั้นตอนครับผม ใช่ครับ3ขั้นตอน น้อยกว่าสูตร CFOP ที่มีถึง4ขั้นตอนใช่ไหมครับ แต่ใน3ขั้นตอนนี้เนี่ยในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะทำหลายรอบนะครับผมมันจึงไม่เหมาะในการนำไปเล่นแบบปกติเพราะว่ามันไม่เหมาะกับการเล่นเร็วนะครับ blindfold มันเหมาะกับการเล่นปิดตาเพราะอะไรเพราะว่าสูตร blindfold นั้นเราสามารถวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบได้ในครั้งแรกที่มองครับผมแต่ CFOP เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตตอนที่เพื่อนๆเล่นดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเราทำขาวล้อมขาวเสร็จแล้วเราทำชั้นที่2เราจะไม่สามารถเดาได้เลยว่าขั้นตอนต่อไปหรือขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นรูปแบบยังไงเพราะว่าเราจะต้องดูขั้นตอนต่อขั้นตอนดูไปเรื่อยๆนะครับผมมันจึงไม่เหมาะกับการเล่นแบบปิดตาเพราะว่าการเล่นแบบปิดตาเนี่ยเราจะต้องวางแผนตั้งแต่ก่อนที่เราจะปิดตาแล้วก็วางแผน ตั้งแต่ต้นจนจบ หลังจากนั้นพอเราปิดตาแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถวางแผนอีกได้ เราจะต้องทำตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ด้วยเหตุนี้เองสูตร Blindfold Method เนี่ยมันมีความแน่นอนสูงครับ เพราะว่าเราสามารถกำหนด เราสามารถวางแผนตั้งแต่ต้นได้เลยว่า เราจะย้ายชิ้นนี้มาตรงนี้นะ จะย้ายชิ้นนี้มาตรงนี้นะ ซึ่งวิธีการเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับผม แต่คลิปนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นภาพรวมนะครับสามขั้นตอนที่ว่าเนี่ยก็มีขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการพลิกชิ้นมุมนะครับ เราจะทำการพลิกชิ้นมุม ขั้นตอนที่ 2 คือการย้ายชิ้นมุม แล้วก็ขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือการพลิกแล้วก็ย้ายชิ้นขอบนะครับทำในขั้นตอนเดียวนั่นก็คือ 3 ขั้นตอนที่ว่านะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาลูกนี้มาทำไมอ๋อ คือผมจะแสดงให้เห็นว่าปกติเนี่ยชิ้นนี้นะครับ ส้ม ส้มน้ำเงินเหลือง ปกติแล้วมันจะต้องอยู่ ตรงนี้ครับผม ส้มน้ำเงินเหลืองเห็นไหมครับ แต่อย่างที่บอกไปก็คือมันคือการสลับที่กันของชิ้นมุม มันก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ โอเค ถือว่าจบไปแล้วกันเรื่องนี้นะครับ เรามาดูผมจะ ให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับ ก็คือจะเล่นให้ดูว่าเป็นยังไง ซึ่งรูบิกนี้ผมได้วางแผนมาแล้วนะครับ นี่คือสูตรที่ผมวางไว้ครับ หลายคนอาจจะมองไม่เห็น นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่คือสูตรที่ผมวางไว้ ก็คือ จะแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็แบบนี้นะครับ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ยังไม่ใช่การสอนนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนที่ 2 ที่ผมวางแผนไว้ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ นี่ก็ขั้นตอนที่ 4 ที่มีขั้นตอนที่3เนี่ยเพราะว่า ในวิธีการเล่นแบบ blindfold เนี่ยจะมีเกิดการ parity เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะเป็นกรณีแบบไหนนั้นเดี๋ยวผมจะได้สอนต่อไปในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ที่ผมวางแผนไว้ ซึ่งเวลาการเล่นแบบปิดตาเนี่ยผมก็จะต้องจำรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็คือ จำว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วก็จำตัวเลขเหล่านี้ แล้วก็จำตัวเลขนี้ทั้งหมดนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเลขนี้เนี่ยยังพอจำได้ใช่ไหมครับมันสั้น แต่เลขนี้น่าจะยากอยู่เพราะว่ามันมีขีดอะไรมั่วหมดใช่ไหมครับ แต่ผมมีเทคนิค ที่จะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องจำตัวเลขทั้งหมดนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะได้สอนในคลิปถัดไปรอติดตามนะครับผม โอเค ผมก็จะทำตามสูตรนี้ให้ดูนะครับทำตามแผนที่ผมวางไว้นะครับ กับกรณีแบบนี้นะครับ โอเค ผมจะลองดู ขั้นตอนแรกก็คือการพลิกมุมนะครับ ผมจะจำไอ้รูปแบบนี้ แล้วผมก็ทำการพลิกนะครับ โอเค ก็เหลือแค่นี้แล้วครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการพลิกชิ้นมุมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังมองไม่ออกนะครับ ว่าการพลิกชิ้นมุมคืออะไร เดี๋ยวรอติดตามคลิปถัดไปเลยแล้วกันนะครับ นี่คือการพลิกชิ้นมุมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่2ก็คือ ย้ายชิ้นมุมครับ ตัวเลขก็คือ 2173581 นะครับ ก็จะจำเลขนี้แล้วก็ใช้ 2 นะครับ 2 1 7 7 แล้วก็ 3 5 8 ก็ 1 ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ ย้ายชิ้นมุมไปตำแหน่งที่ถูกต้องหมดแล้วนะครับ เราก็จะไปขั้นตอนที่ 3 นะครับ ขั้นตอน parity parity นี้ผมบอกคร่าวๆก่อนแล้วกัน parity จะเกิดขึ้นเมื่อ จำนวนของการย้ายชิ้นมุมเนี่ย เป็นเลขคี่นะครับผม ซึ่งในกรณีนี้เป็นเลขคี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะมี 7 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 มันก็เลยต้องใช้ parity สูตร parity ก็มีดังนี้ครับ สูตร parity พอเราใช้สูตร parity เสร็จเราก็จะไปขั้นตอนที่ 4 ครับ ก็คือการพลิกบวกกับย้ายชิ้นมุมครับ อันแรกคือ 1 ครับ อันที่ 2 คือ 11 พลิก 11 พลิกนะครับ อันที่ 3 คือ 3 พลิก 3 พลิกนะครับ แล้วก็อันที่ 4 คือ 6 นะครับ อันที่ 5 คือ 2 พลิก อันที่ 6 คือ 10 พลิก อันที่ 7 คือ 7 อันที่ 8 คือ 5 พลิก อันที่ 9 คือ 8 พลิก อันที่ 10 คือ 12 ครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ1พลิกนะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือ ผมได้วางแผนตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ผมสามารถทำให้รูบิกเต็มได้ตามแผนที่ผมวางไว้ และนี่ก็คือภาพรวมของวิธีการเล่นแบบ blindfold นะครับผม เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะเข้าสู่วิธีการเล่นกัน ผมจะเริ่มสอนวิธีการเล่นในคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็รู้จักสูตร blindfold คร่าวๆกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ